เอาละครับ
นี่นะครับที่เป็นกัปตันเรือนะครับ ที่เป็นสกูบ้าลงไปนะครับ ไปหาโทรศัพท์มาให้ผมนะครับ สัญญาไว้พูดคำไหนคำนั้น 10,000 บาทครับผม 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยครับ10,000ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับเก่งมากขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับ
นี่นะครับที่เป็นกัปตันเรือนะครับ ที่เป็นสกูบ้าลงไปนะครับ ไปหาโทรศัพท์มาให้ผมนะครับ สัญญาไว้พูดคำไหนคำนั้น 10,000 บาทครับผม 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยครับ10,000ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับเก่งมากขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ